สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงระบบบ้านกิลแล้วก็วิธีซื้อแร่ดำหรือดาร์คสตีลที่ถูกกว่าราคาตลาดนะครับ เริ่มกันที่ระบบบ้านกิลก่อนเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ระบบบ้านกิลนะครับ ระบบบ้านกิลพูดง่ายๆก็คือดินแดนที่เราสามารถยึดครองมาได้ตอนเราทำสงครามที่มีทุกๆวันพุธนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีด้วยกันสาม map ด้วยกันนะครับ โดยดินแดนที่เราสามารถยึดครองเนี่ยก็คือ map ขุดแร่ต่างๆที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับ จะมีด้วยกันสาม map ด้วยกัน คือ หนึ่ง หุบเขาบิชรเร้นลับ สอง หุบเขาอสรพิษเร้นลับ สาม หุบเขาจันทาโลหิตเร้นลับนะครับ โดยสาม map นี้จะเป็น map ที่เอาไว้ขุดแร่ทั้งหมดเลยนะครับ แร่ที่พูดถึงก็คือแร่ดำหรือดาร์คสตีลนะครับ โดยถ้าเราสามารถยึดดินแดนนั้นมาได้นะครับ เราจะได้ภาษีจากการที่มีผู้เล่นคนอื่นมาขุดแร่ใน map ที่เรายึดครองนะครับ สามารถดูได้ตรงคลังเขตแดนนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกเราหมดเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ภาษีโดยประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีคนมาขุดที่ map ที่เรายึดครองเยอะเนี่ย เราก็จะได้ภาษีเยอะตามไปด้วยนะครับ แล้วเราสามารถนำแร่ดำพวกนี้เนี่ยไปขายเป็นทองได้นะครับ อันนี้ก็จะมีกำไรที่เราขายได้บอกอยู่ด้วยนะครับ หัวกิลสามารถเอาไปเปิดขายของในร้านค้าตระกูลได้นะครับ หรือว่าเอาไปเปิดบอสตัวที่สองที่ต้องใช้ หนึ่งพัน ทองในการเปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่หัวกิลของเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วทรัพยากรที่เรายึดมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาร์คสตีลหรือว่าทองกำไรจากการขายนะครับ สามารถแจกจ่ายไปยังตระกูลอื่นๆได้นะครับ หรือว่าพันธมิตรอื่นๆที่เราเป็นพันธมิตรไว้นะครับ อันนี้อยู่ที่ตามที่เพื่อนๆตกลงกันไว้เลยครับ แผนที่ที่เรายึดครองเนี่ย แต่ละแผนที่จะมีความพิเศษไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น แบบแรกเนี่ยหุบเขาบิชอเลนลับนะครับ จะทำให้เราสามารถเปิดขายหินเหลืองตรงนี้ในตระกูลได้นะครับ หินเหลืองตรงนี้เนี่ยมีเอาไว้ทำอะไร หินเหลืองตรงนี้นะครับ มีไว้ทำหินข้ามระดับนะครับ หรือว่าก็คือหินตีบวกที่สุ่มบวกหนึ่งถึงบวกสี่นะครับ อันนี้นะครับ เราต้องใช้นี่หินตัวนี้นะครับ จากร้านตะค้าตระกูลเมื่อกี้ในการผสมออกมาให้เป็นหินเหลืองตรงนี้นะครับ ส่วนดินแดนที่สองนะครับ ดินแดนที่สองหุบเขาอสรพิษเร้นลับเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเปิดหินม่วงได้นะครับ หินม่วงเนี่ยก็คือหินที่เอาไว้ลดระดับการตีบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์อย่างไร ก็คือถ้าเพื่อนๆตีบวกของไปที่บวกห้าแล้วนะครับ ถ้าเราจะขึ้นบวกหกเนี่ย มันมีโอกาสเสียหายหรือของที่เราจะบวกเนี่ยแตกหายไปเลยนะครับ เราก็ต้องทำการลดระดับให้เป็นบวกสี่ก่อนนะครับ เพื่อที่เราบวกสี่ขึ้นไปแล้วใช้หินเหลืองเนี่ย มันจะไม่แตกนะครับ อย่างเช่นในตัวผมนะครับ ตอนนี้มีเสื้อบวกห้าอยู่ ถ้าผมใช้หินเหลืองมาตีเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เสื้อบวกห้าของผมเนี่ยจะแตกหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องใช้หินม่วงเมื่อกี้นะครับ มาลดเหลือบวกสี่ก่อน แล้วค่อยใช้หินเหลืองตีซ้ำเข้าไปนะครับ อาจจะได้บวกหกเหมือนดาบอันนี้ หรือบวกเจ็ดบวกแปดเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆเลย หัวข้อต่อมานะครับ การซื้อแร่ดำที่ถูกกว่าราคาตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาแร่ดำที่อยู่ในตลาดตอนนี้ก่อนนะครับ แร่ดำที่อยู่ในตลาดตอนนี้นะครับ จะราคาที่ หนึ่งแสน ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ทองนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆมาซื้อที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าพ่อค้าดาร์คสตีล หุบเขาบิชอนเร้นลับนะครับ อยู่ที่ปราสาทบิชอน ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าแร่ดำที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ขายเนี่ย จะมาจากกิลด์ที่สามารถยึดครอง map นั้น นำแร่ดำมาขายในราคาถูกให้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแร่ดำหรือดาร์คสตีลเนี่ยไปเป็นทอง เพื่อใช้ในการพัฒนากิลด์หรือเปิดของร้านค้ากิลด์หรืออะไรก็แล้วแต่ภายในกิลด์นะครับ โดยจะมีขายตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ดาร์คสตีลเลยนะครับ โดย หนึ่งแสน ดาร์คสตีลเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทองนะครับ จะถูกกว่าราคาตลาด แล้วก็ราคาตรงนี้นะครับ อาจจะถูกลงกว่านี้ได้อยู่ที่หัวหน้ากิลด์ที่ยึดครองเนี่ยตั้งราคาเลยนะครับ ว่าอยากให้ออกช้าหรือออกเร็ว สามารถปรับได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆมาซื้อตรงนี้นะครับ รับรองว่าถูกกว่าในตลาดแน่นอนครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์คุยกับผมได้เลยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรหรือแนะนำอะไร เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับดูจนจบนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ